อย่าลืมกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเดือนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเดือนและ DuEasy นะคะ วันนี้เดือนจะชวนทำน้ำแตงโมปั่นนะคะ สูตรของร้านนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าวิธีการปอกแตงโม แล้วก็วิธีการปั่นน้ำแตงโมให้อร่อยต้องทำยังไงบ้างค่ะ ไปดูกันค่ะ การทำน้ำแตงโมปั่นนะคะ ก็จะใช้แตงโมประมาณหนึ่งชิ้นใหญ่ นะคะ ประมาณเต็มแก้วแบบนี้ ใส่ลงไป น้ำเชื่อมเฮลซ์บลูบอยนะคะ สิบมิลลิลิตร แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ หกสิบมิลลิลิตร ตอนนี้ สี่สิบ ละ ก็ใส่เพิ่มไปอีก ยี่สิบ นะคะ น้ำเชื่อมที่ใช้นี่เป็นน้ำเชื่อมที่ต้ม ต้มเองนะคะ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นน้ำเชื่อมมิตรผล ที่เป็นสำเร็จรูปนี่ก็คงจะต้องปรับลดปริมาณลงเพราะว่ามันมันความหวานมันต่างกันนะคะ แล้วก็น้ำแข็งเต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ตัวนี้นะคะ ประมาณหนึ่งแก้วกว่าๆค่ะ เราก็จะได้น้ำปั่นแตงโมนะคะ น้ำปั่นแตงโมที่อร่อยนี่ก็คือว่าพยายามแคะเม็ดออกให้หมดนะคะ เห็นไหมคะ มันยังมีเม็ดอยู่ บางครั้งเนี่ย ถ้ามันเหลือเม็ดเนี่ยมันจะไม่ มันจะติดคอนะคะ มันรู้สึกระคายเคือง แต่ถ้าไม่มีเม็ดนี่มันดูดลื่นมันก็จะอร่อย น้ำปั่นแตงโมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ถ้าถ้าไม่ชอบหวานนะคะ น้ำน้ำเฮลซ์บลูบอยออกไปนะคะ แต่ถ้าชอบหวานก็ใส่ตามสูตรเลยนะคะ ถูกใจอย่าลืมกดติดตามช่อง DuEasy นะคะ มีคลิปสอนทำขนมอาหารแล้วก็รีวิวต่างๆมาฝากทุกวันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ